ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน ที่อยู่ 222 หมู่ 4 ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 นายโสภณ นาปรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน มีบุคลากรทั้งหมด 27 คน มีนักเรียนทั้งหมด 314 คน การดำเนินงานตามองค์ประกอบ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนงาน โครงการโรงเรียน ในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการสังเกตการสอนของครู และการสะท้อนผลหลังการจัดการเรียนรู้ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาให้ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์ พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการใช้หลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการส่งเสริมพัฒนาครู จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมครูให้มีการนำสื่อผลิตสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนรู้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการนิเทศ กำกับติดตามการใช้สื่ออยู่เสมอ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่น มีประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาระบบประกันคุณภาพ และการรายงานผลการประเมินตนเอง SAR ทุกปี การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูวิเคราะห์ผู้เรียน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเองอยู่เสมอ มีวิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยหน้าเดียวเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการนักเรียนจากการมีส่วนร่วมของนักเรียน และภาคีเครือข่ายผู้ปกครองให้การสนับสนุนการศึกษา มีครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน รายงานผลการดำเนินการทุกปี 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ 5 ขั้นตอน มีสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้าน และให้ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนโครงการ รายงานโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนานวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน นำนวัตกรรม และเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนของครู มีคลังสื่อการเรียนรู้ของครูผู้สอน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชน เพื่อที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัยเข้าถึงได้ง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายและผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา การบริหารสถานศึกษา สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียน เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียน ส่วนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
จากการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ก็พบว่าปัญหาคือคณะครูการจัดการเรียนรู้ของครูหลายๆ คนยังใช้แบบเดิมนะครับ และผลสัมฤทธิ์ยังไม่ดีขึ้น ดังนั้นตัวกระผมในฐานะผู้บริหารได้มีการประสานงานกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ว่าจะมีแนวทางในการขับเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเราได้สนองนโยบายของเขตพื้นที่ก็คือ มีทำให้เกิดประเด็นท้าทายที่ว่าจะพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งการจัดการดำเนินการในที่ผ่านมา เราก็เลยใช้แนวทางของ Active Model ในการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูเพื่อในใช้ Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรียนครับผม
รูปแบบการบริหารสถานศึกษาในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะในศตวรรษที่ 21 Active Model A M การตั้งเป้าหมายมุ่งผลสำเร็จ กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนร่วมกัน โดยใช้การจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดทำโครงการแต่งตั้งคณะทำงาน C. Competencies of Learners Manual จัดทำคู่มือการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินสมรรถนะสำคัญแก่ครูผู้สอน T. Teamwork เน้นการทำงานเป็นทีม ดำเนินงานตามกระบวนการ PLC จัดตั้งกลุ่ม PLC 6 กลุ่ม ได้แก่ ปฐมวัย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และรวมสาระ I. Improvement การปรับปรุงแก้ไข คณะครูช่วยกันปรับปรุงแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการ PLC V. Verification การตรวจสอบโดยใช้กระบวนการนิเทศ ดำเนินการนิเทศโดยใช้รูปแบบการนิเทศชั้นเรียน Lesson Study LS โดยผู้บริหาร หัวหน้าวิชาการ และคณะครูร่วมเรียนรู้เข้าร่วมการนิเทศชั้นเรียนจนครบ 100% E. Evaluation การประเมินผล ดำเนินการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เพื่อประเมินคุณภาพผู้เรียนทุกคน ภาพความสำเร็จสถานศึกษา การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 มีผลการประเมิน 98.00 คะแนน อยู่ในระดับ AA เป็นโรงเรียนแกนนำ โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2566 เป็นโรงเรียนนำร่อง โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ 21 ปีการศึกษา 2566 ภาพความสำเร็จผลงานครูโรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน นายโสภณ นาปรัง รางวัลชนะเลิศ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เนื่องในงานวันครู 16 มกราคม 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนขนาดใหญ่ นางสาวอนุชิดาหอมอ่อน รางวัลชนะเลิศ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เนื่องในงานวันครู 16 มกราคม 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ประเภทสายงานสนับสนุน นางพิมพิมลทำของดี รางวัลรองชนะเลิศ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เนื่องในงานวันครู 16 มกราคม 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ประเภทการศึกษาปฐมวัย นางมัลลิกาจิตคำ รางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยรุ่นที่ 1 นางพัชรีต่อวาด รางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถม รุ่นที่ 1 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางวิไลพรหงุยกระโทก นางสาวอนุชิดาหอมอ่อน ครูผู้สอน นักเรียนรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นางชฎาพรสูงปานเขา นางพัชรีนาปรัง ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นางสาวชยาภาสร้อยสวิง นางสาวปิยนุชสุดยอด ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นางชฎาพรสูงปานเขา นางสาวปานวาดเชื้อสะอาด ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันมายากล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางพิมพิมลทำของดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดด้านการจัดประสบการณ์ ตามแนวทาง Active Learning ระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ภาพความสำเร็จผลการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันมายากล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ภาพความสำเร็จผลการสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายปกป้องพิกุลทอง เข้าศึกษาต่อ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย เด็กชายฤทธวัฒน์สารเทพ เข้าศึกษาต่อในโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม เด็กหญิงตุลจิตราอโนโพธิ โครงการ Smart English Program SEP โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม เด็กหญิงณัฐจิราภาอภิพรภูริพัฒน์ เด็กหญิงขวัญไทยแก้วคำปา เด็กหญิงภัทรศยาสิงลี ได้รับทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ เพชรภูซาง และเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ SMTP โรงเรียนภูซางวิทยาคม เด็กชายเมธาสิทธิ์คำสุข เด็กหญิงพัทยารวมสุข เด็กชายปิยวัฒน์ฉัตรคำ เด็กหญิงณัฐนิชาห้องลึก เข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ SMTP โรงเรียนภูซางวิทยาคม ภาพความสำเร็จผลการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติรอบแรก ระดับเขตพื้นที่ เด็กหญิงขวัญไทยแก้วคำปา เหรียญทองวิชาคณิตศาสตร์ เด็กชายปกป้องพิกุลทอง เด็กชายศิรวิทย์กาติบ เด็กชายชัยพัฒน์ใจนันตะ เหรียญทองวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กหญิงณัฐพัฒน์พัฒนหิรัญ เด็กชายทัชพงศ์ปิงสุแสน เด็กหญิงจินดารัตน์วีรวัฒน์ เหรียญเงินวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กชายกรณัฐแก้วคำปา เด็กหญิงกรกมลหน่อล่า เด็กหญิงมนชนกแซ่ย่าง เด็กหญิงอารยารวมสุข เหรียญทองแดงวิชาวิทยาศาสตร์ ภาพความสำเร็จการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เด็กชายปกป้องพิกุลทอง เด็กหญิงขวัญไทยแก้วคำปา วิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม เด็กหญิงณัฐจิราภาอภิพรภูริพัฒน์ วิชาภาษาไทย 88.75 คะแนน เด็กชายฤทธวัฒน์สารเทพ เด็กหญิงตุลจิตราอโนโพธิ วิชาภาษาอังกฤษ 93.75 คะแนน เด็กชายปกป้องพิกุลทอง เด็กหญิงการศินีเข็มทอง วิชาวิทยาศาสตร์ 72.50 คะแนน